คำอธิษฐานขอพรเทวดา ฟ้าดิน มหาเทพเทวา จุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก กลางแจ้ง สาธุ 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 ข้าพเจ้านายนาง นางสาว เด็กหญิง เด็กชาย ขอกราบสักการะบูชา มหาเทพเทวาทุกๆพระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ทุกๆพระองค์มหาเทพเทวา ตั้งแต่บนสุดถึงล่างพิภพ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดเปิดทรัพย์เปิดทิศ เปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภ เงินทองไหลมาเทมา ดั่งสายน้ำ เปิดบุญบารมีให้กับลูกคนนี้ ได้พลิกชีวิตอย่างมหัศจรรย์ใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตราวกับปาฏิหาริย์ มีเกราะแก้วคุ้มตัวเอง สาธุ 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 เด็กหญิงพลอยพรรณ ชัยบัง หจก.สิทธินนท์ฟาร์ม